เอาละ จั่งว่าฟังเด้อไทย สมัยไทยซกมก มาฟังข่าวนายกโทรไปง้อเขมร ส่วนไอ้เต้าฮุนเซนก็เล่นปานเด็กน้อย อัดคลิปเสียงไปปล่อยให้คนได้ฟัง ข่าวก็เลยเกิดดังหูตาสว่าง เสียงในสายนายกอิงเพิ่นผัดว่าทหารนี่เป็นฝ่ายเห็นต่างตรงข้ามกับเฮาพะนะ อย่าสะไปเชื่อเขาเด้อค่ะอังเคิล อยากได้หยังก็เอิ้นเอาโลดนำหลาน เดี๋ยวหนูสิจัดการให้เลยตามสั่ง ได้ยินแล้วข้อยละอุกละอังนำประเทศไทย นายกเอ้ย ขายอิหยังก็ขายไป แต่อย่ามาขายชาติ บ่มีความสามารถ แถมยังบ่อยากหนี มันหยาบมึนอีหลี บ่มีความสิว่า คันเฮ็ดบ่ได้ก็เซิญออกไปซะ ให้ผู้อื่นมาเป็น บ่แม่นโทรไปง้อฮุนเซนว่าสงสารหลานแหน่ มันก็โพดดอกแม้นะ เจ้าเป็นผู้นำ แต่ว่าพฤติกรรมขาดวุฒิภาวะ คันมันสุดปานนั้นก็เซิญหนีไปซะ ไปอยู่ไสก็ไป หรือสิคิดว่าเมืองไทยเป็นเจ้าของเฮือนเจ้า อย่าลืมหนาว่าคดีเก่าๆก็ยังค้างยังคา บ่จักพ่อจักอาก็บ่แล้วบ่ทั่ว ยังสิตกมาซั่วฮอดลูกฮอดหลาน นี่บ่เขาว่าอำนาจมันเป็นสิ่งหอมหวานเลยบ่เลิกบ่แล้ว ไล่มาแต่เฒ่าแม้วฮอดนางสาวยิ่งลักษณ์ เดี๋ยวนี้ผัดแฮ่งคักสาวแพทองธาร กูละปวดกะบาลนำครอบครัวหัวเหลี่ยม เฮ็ดแต่เรื่องเสื่อมๆ ขายหน้าขายตา คนก็เบิดศรัทธาขาดความเชื่อมั่น ทางเก้าอี้นี่ก็เริ่มสั่นเข้าขั้นอันตราย ซุมลูกน้องหมู่เคยประจบนี่ก็เริ่มหนีหายเพราะเบิดผลประโยชน์ คันสิเปรียบเทียบโลดก็คือจั่งหมาตาย ซุมเห็บหมัดนี่ก็เริ่มย้ายไปคนละฝั่ง อนุทินก็ยังได้เอิ้นสั่งยกมือบายบาย มันจบแล้วครับนาย หนูขอลาก่อน